คำว่าวีซ่าแรงงาน E9 นะคะต้องสอบมากับกรมแรงงานนะคะแต่ถ้าเป็นตัว E8 นะคะจริงๆแล้วบริษัทที่ทำได้จะต้องเป็นบริษัทที่นะคะ สามารถส่งนะคะแรงงาน เขาเรียกว่ามีใบอนุญาตส่งแรงงานไปที่ประเทศเกาหลีนะคะโดยที่บริษัทเอกชนนั้นนะคะอาจจะเป็นแค่นายหน้าในการส่งให้กับบริษัทนี้ดังนั้นน้องๆก็ต้องไปต่อยอดกันเอาเองนะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็น E8 E7 หรือใดๆนะคะไม่ได้รับทำนะคะให้แค่ข้อมูลเบื้องต้นสิ่งที่พูดมาทั้งหมดไปต่อยอดกันเอาเองแต่ถ้าไม่อยากสูญเงินนะคะและอยากได้วีซ่าที่ถูกต้องตามกฎหมายแบบถูกต้องจริงๆและอยู่ได้แบบ3ปี4ปีขึ้นคุณต้องไปด้วยตัววีซ่า E9 นะคะ E9 เป็นวีซ่าที่คุ้มค่าแห่งการลงทุนเพราะเวลาที่คุณได้คุณจะได้สูงสุดที่4ปี10เดือนนะคะแต่ถ้าขึ้นต้นด้วยตัวประเภทของตัว E8 นะคะมันจะได้แค่5เดือนแล้วก็ต้องไปต่อที่ตม.อีก3เดือนถ้านายจ้างไม่ต่อให้ ผลปรากฏว่านายจ้างไม่รับแล้วนะคะผลผลิตการเกษตรฉันไม่ได้ทำไม่สามารถต่อสัญญาได้นะคะเมื่อไม่สามารถต่อสัญญาได้ก็คือคุณจะไม่สามารถอยู่เกาหลีได้วีซ่ามันก็จะ ต่อไม่ได้ค่ะมันก็อาจจะไม่ได้คุ้มนะคะในเงินที่ลงทุนไปนะคะและถ้านะคะบริษัทไหนที่ส่งแรงงานไปแล้วไปโดดวีซ่าเยอะนะคะบริษัทเหล่านั้นจะโดนขึ้นแบ็คลิสต์เป็นบัญชีด้วยนะคะว่าบริษัทนี้เสียประวัตินะ อย่างเช่นนะคะบริษัทที่คือมาดามไม่ได้รับ ยื่นตัววีซ่าท่องเที่ยวเนาะหลังๆมานี้นะคะสถานทูตก็คือจะให้ระบุเลยว่า เคสเนี้ยบริษัทไหนเป็นคนที่รับนะคะถ้าบริษัทไหนนะคะ ส่งยื่นวีซ่าแล้วผู้คนไปโดดวีซ่าเยอะเนี่ยมันอาจจะโดนขึ้นแบ็คลิสต์ด้วยนะเพราะว่านะคะในตอนนี้นะคะทุกคนจะเห็นว่ารัฐบาลเกาหลีเข้มงวดมากสถานทูตเข้มงวดมากนะคะในการออกวีซ่าเพราะป้องกันคนเข้าไปแอบทำงานผิดกฎหมายสิ่งที่เอามาเล่าเอามานำเสนอกับน้องๆให้น้องๆได้รู้ว่าถ้าอยากไปแบบคุ้มค่านะคะไป E9 เพราะมันได้วีซ่ายาวนะคะแต่ถ้าเป็น E8 เนี่ยมันจะได้แค่5เดือนแล้วก็ต่อได้อีก3เดือนแล้วก็ต้องกลับมาที่ประเทศไทยนะคะเพื่อที่จะมาทำสัญญาแล้วก็ถ้ามีนายจ้างทำเรื่องให้ต่อก็ไปได้นะคะและประเภทวีซ่าทุกประเภทที่เกี่ยวข้องกับวีซ่าทำงานฟังดีๆนะเวลาที่คุณไปรับงานอาร์ไบต์มันผิดเงื่อนไขนะบางคนไม่รู้เนาะแต่บางคนรู้นะคะถ้าน้องรับความเสี่ยงได้ก็แล้วแต่สิ่งที่มาดามเอามาพูดนำเสนอคืออยากให้รู้ว่าถ้าถือวีซ่าทำงานนะคะและไปรับงานอาร์ไบต์แล้วถ้ามันไม่ตรงสัญญาจ้างและตม.ไปตรวจเจอนะคะมาดามได้รับข้อความค่อนข้างที่จะเยอะเลยว่าเขาไม่รู้ว่ามันผิดด้วยเหรอเขามีวีซ่านะคะแต่ว่าเขาไปทำงานอาร์ไบต์แต่ตม.ไปตรวจนะคะผลปรากฏว่าถูกจับแล้วโดนส่งกลับยกเลิกสัญญาจ้างตัว E9 นะคะเคสแบบนี้มันเคยเกิดมาแล้วดังนั้นใครที่ถือวีซ่าทำงานอยู่ข้อจำกัดมันเยอะมากนะคะน้องๆต้องระมัดระวังตัวนะคะเวลาที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจหรือไปลงหน้างานเนี่ยถ้ามันไม่ถูกสัญญาจ้างให้เอะใจไว้เลยนะคะหรือต้องรีบเผ่นเลยนะคะ